ตามข่าวสารกันหน่อยครับโอ้โหดีนเฮาเซนครับไม่อ่านไม่ได้แล้วเพราะว่านักเตะคนนี้กลายไปที่หมายมั่นปั้นมือของหงแดงลิเวอร์พูลแบบเต็มคาราเบลครับเพราะว่า มองว่าพัฒนาการก้าวกระโดดแล้วก็บอกเลยว่าอาจจะเป็นตัวแทนของฟานไดก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นรายงานข่าวล่าสุดจากลูกพี่ใหญ่นะครับนักข่าวเทียสูงมากๆอย่างฟาบริซิโอโรมาโน่ครับบอกว่าลิเวอร์พูลเนี่ยได้เริ่มติดต่อทาบทามดีนเฮาเซนครับกองหลังดาวรุ่งของบอร์นมัธเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ดีนเฮาเซนเนี่ยเป็นนักเตะใน สังกัดของบอร์นมัธนะครับแล้วก็หลายทีมเนี่ยหมายมั่นปั้นมือมากๆทำผลงานได้อย่างโดดเด่น ภายใต้การคุมทีมของอันโดนี อิราโอล่าตั้งแต่เขาสร้างชื่อให้กับตัวเองในแนวรับเมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมา หลังย้ายจากยูเวนตุสก็มาอยู่กับบอร์นมัธค่าตัว18ล้านยูโรเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาครับเซนเตอร์วัย19ปีอย่างเฮาเซนนะครับตกเป็นข่าวว่าอาจจะได้ย้ายทีมแน่ๆซัมเมอร์2025นี้โดยเจ้าตัวยอมรับว่ารู้สึกเป็นเกียรติที่ได้รับความสนใจจากเรอัลมาดริดนะครับ ลิเวอร์พูลก็ตกเป็นข่าวสนใจแข้งอนาคตไกลรายนี้และโรมาโน่ยืนยันว่ามีการติดต่อกันบ้างไปแล้วครับสำหรับลิเวอร์พูลกับทางดีนเฮาเซน ลิเวอร์พูลชื่นชอบดีนเฮาเซนและได้ทำการติดต่อเพื่อทำความเข้าใจว่าเงื่อนไขฉีกสัญญาของเขาทำงานอย่างไรบ้างนะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่โรมาโน่ได้เปิดใจ เขาก็เปิดปากผ่านช่อง YouTube ของตัวเองนะสำหรับฟาบริซิโอโรมาโน่บอกว่าลิเวอร์พูลได้ติดต่อเรียบร้อยเพื่อที่จะ มองว่า เป็นตัวแทนของฟานไดได้หรือเปล่าหรือว่ามีหนทางแบบไหนบ้าง ที่จะนำพานักเตะรายนี้มาสู่แอนฟิลด์มาที่ลิเวอร์พูลนะครับก็ต้องยอมรับดูนะลองดูครับเผื่อเป็นนักเตะคนที่เรดาร์ดีนะครับฟอร์มแจ่มอยู่แล้วครับเล่นที่บอร์นมัธก็เล่นที่พรีเมียร์อังกฤษ ได้รับความสนใจยิ่งยวดเยอะมากๆนะครับตอนนี้กลายเป็นอีกคนที่เนื้อหอมสำหรับดีนเฮาเซนเนาะ ไปดูกันต่อครับจากนั้นของราฟินญาครับเดือดแน่ๆครับราฟินญาลั่นบราซิลเนี่ยจะทุ่มสุดตัวทุบฟ้าขาวอาร์เจนตินานะครับคู่กัดตลอดกาลนะครับเดือดแน่ๆครับประกาศศักดาขอทุบอาร์เจนติน ทางด้านของราฟินญาปีกทีมชาติบราซิลครับประกาศขอทุบอาร์เจนตินาคู่รักคู่แค้นทั้งในและก็นอกสนามในเกมฟุตบอลโลก 2026 รอบคัดเลือกวันอังคารนี้ครับ แซมบ้าบราซิลครับเพิ่งเฉือนชนะโคลอมเบีย 2-1 จากประตูช่วงทดเจ็บในเกมนะขณะที่ฟ้าขาวครับก็เบียดอุรุกวัยหวุดหวิด 1-0 เหมือนกัน ทัพลูกหนังอาร์เจนตินาครับเป็นฝ่ายที่เป็นจ่าฝูงอยู่นะครับมี 28 แต้มจากการลงเล่น 13 นัดขณะที่บราซิลครับฟอร์มเริ่มกลับมาอยู่นะฮะในตัวนี้อันดับ 3 บนตารางคะแนน ระหว่างให้สัมภาษณ์กับโรมาริโอครับตำนานคนดังนะราฟินญาก็บอกว่า เราจะเอาชนะอาร์เจนตินาแบบไม่ต้องสงสัยทั้งในและก็นอกสนามเลยหากต้องทำแบบนั้น โรมาริโอก็ถามต่อว่านายจะยิงประตูได้ไหมราฟินญาบอกว่าแน่นอนผมจะทุ่มสุดตัวเลยผมจะยิงประตูให้ได้จากนั้นครับจากนั้นของโรมาริโอก็เปิดปากบอกว่าจัดแม่มเลยนะครับจะไม่ให้ราฟินญาตอบกลับแบบว่าเอาแม่มเลยนะครับโอ้โห อาร์เจนตินา ระวังให้ดีนะครับระวังให้ดีครับทางบราซิลอย่างราฟินญาเนี่ย ตอนนี้ครับขยันขยอครับเดี๋ยวจะหวดให้ยับเลยนะจะเอาบราซิลเนี่ยทุบอาร์เจนตินา ก็ลองดูครับว่าใครจะโหดกว่าใครนะในศึกฟุตบอลโลกนะครับโซนอเมริกาใต้เนาะถือว่าน่าสนใจพอสมควรสำหรับบราซิลแล้วก็อาร์เจนตินานะครับจริงตอนนี้ฟอร์มของราฟินญาเอง สุดยอดมากๆนะครับต้องบอกว่าฟอร์มร้อนแรงร้อนระอุนะครับสำหรับราฟินญาก็รอดูแล้วกันนะครับว่าจะเป็นยังไงเนาะ อ่ะไปดูกันต่อครับไม่กักแล้วครับโจนาธานเดวิดรับว่าเป็นสาวกของบาร์เซโลนาตั้งแต่เด็กเชียร์มาตั้งแต่เด็กเลย ทางด้านของโจนาธานเดวิดครับกองหน้าของลิวยืนยันชัดเจนว่าเขาเป็นแฟนบอลบาร์เซโลนาตั้งแต่เด็กและความใฝ่ฝันคือการย้ายไปเล่นในถิ่นคัมป์นูนะครับ เดวิดครับสร้างชื่อเสียงให้กับตัวเองในลีกเอิงฝรั่งเศสตลอดหลายช่วงฤดูกาลที่ผ่านมาหลังจากย้ายมาร่วมทีมลิวในปี 2020 โดยทำไปแล้ว 107 ประตูจากการลงเล่น 224 นัดและกลายเป็นหนึ่งในกองหน้าที่ดีที่สุดของลีกนะครับ ฟอร์มการเล่นของเขาทำให้หลายทีมเนี่ยโอ้โหก็คือทีมระดับท็อปนะครับให้ความสนใจยังไงก็ดีครับเขาเพิ่งออกมาบอกว่าต้องการย้ายไปค้าแข้งในลาลิกาสเปนครับ ล่าสุดศูนย์หน้าทีมชาติแคนาดารายนี้ประกาศตัวว่าเป็นสาวกลูกหนังกาตาลันนะครับผมพร้อมบอกว่าสโมสรในดวงใจของเขาตอนนี้ก็คือบาร์เซโลนานะครับ โจนาธานเดวิดก็กล่าวบอกว่า ผมเติบโตขึ้นมาโดยดูเกมลาลิก้ามากมายอนาคตข้างหน้าผมอยากไปเล่นที่นั่น บาร์ซ่าคือทีมที่ผมเชียร์มาตั้งแต่เล็กเลยโอ้โหก็คือตั้งแต่เด็กผมดูพวกเขา เมื่อคุณเติบโตขึ้นมาด้วยการเชียร์ทีมสักทีมหนึ่งคุณก็ย่อมมีความฝันที่จะไปเล่นให้กับทีมนั้นอยู่เสมอ อันนี้คือสิ่งที่ทางด้านของโจนาธานเดวิดนะครับได้เปิดใจแบบไม่กักแล้วบอกว่า รับว่าเป็นสาวกของบาร์เซโลนาตั้งแต่เด็กนะครับ รับว่าเป็นสาวกเป็นคนที่ชื่นชอบนะครับบาร์ซ่าตั้งแต่เด็กเลยชอบมากๆนะ ก็รอดูแล้วกันนะครับว่าจะได้ย้ายทีมสมใจหรือเปล่า ในช่วงตลาดซัมเมอร์ 2025 นี้นะครับตอนนี้อยู่กับลิวที่ฝรั่งเศส ฟอร์มก็ร้อนแรงเอาฤกษ์เอาการอยู่เหมือนกันนะครับ ไปดูกันที่ทางด้านของพรีเมียร์ลีกอังกฤษหน่อยครับโอ้โหเข้าทางอาร์เซนอลหรือเปล่าแบบนี้ครับพรีเมียร์ลีกปัดคำร้องเลื่อนเกมเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้นะครับที่ลิเวอร์พูลเนี่ยจะหวดกับเอเวอร์ตันนะครับ ก็ลองดูข่าวสารนี้กันหน่อย ล่าสุดครับทางพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้ปฏิเสธคำขอย้ายแมตช์เมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้นะครับที่จะขอลงสนามเร็วขึ้น 1 วันหลังลิเวอร์พูลเอเวอร์ตันเห็นพ้องร่วมกันสำหรับวันแข่งขันใหม่ขณะที่กำหนดลงสนามวันเดิมก็คือวันที่ 2 เมษายนนะครับ เอเวอร์ตันเนี่ยจะบุกไปเยือนแอนฟิลด์ในวันที่ 2 เมษายนตามด้วยเกมเหย้าเจอกับอาร์เซนอลในช่วงเที่ยงอีกไม่ถึง 72 ชั่วโมงนะครับก็ต้องเจออาร์เซนอลต่ออะไรเงี้ยทั้งสองสโมสรอย่างลิเวอร์พูลแล้วก็เอเวอร์ตันได้ยื่นคำร้องพิจารณาที่จะเลื่อนเกมของพวกเขาให้เร็วขึ้นและหากได้รับการยอมรับคำขอนี้จะทำให้ทีมของเดวิดมอยครับมีเวลาฟื้นตัวมากขึ้นก่อนเกมช่วงสุดสัปดาห์นะครับ แล้วรายงานจากเมลนะครับก็รายงานบอกว่าทั้งเอเวอร์ตันแล้วก็ลิเวอร์พูลเนี่ยก็ต่างเห็นถึงข้อดีในการเปลี่ยนโปรแกรมการแข่งขันเป็นวันที่ 1 เมษายนอย่างไรก็ตามพรีเมียร์ลีกได้ปฏิเสธคำร้องนี้ไปเรียบร้อยแล้วไม่ให้ครับต้องเตะวันที่ 2 ไม่ชัดเจนแน่นอนว่ามีการยื่นคำร้องนี้ไปเมื่อใดแต่ทางพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับได้ประกาศการถ่ายทอดสดโปรแกรมในเดือนเมษายนแล้วเมื่อวันที่ 28 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา โดยเกมเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้ครับจะถ่ายทอดสดทางช่อง Sky Sport และเกมระหว่างเอเวอร์ตันกับอาร์เซนอลเนี่ยจะถ่ายทอดสดโดยทาง TNT Sport นะครับก็ถือว่าไม่เลื่อนเนาะ คู่ของลิเวอร์พูลแล้วก็เอเวอร์ตันจะหวดกันเหมือนเดิมครับในวันที่ 2 เมษายน ไม่เลื่อนให้มันเร็วขึ้นนะครับไม่ตามที่ทั้งสองทีมเห็นพ้องตรงกัน ก็รอดูแล้วกันนะว่าจะเป็นยังไงนะครับสำหรับเกมโอ้โหก็เดือดกันมาตั้งแต่รอบที่แล้วนะครับนะอันนี้ก็มาดูครับว่าจะเดือดดาลขนาดไหน ก็ลองดูครับ ขอบพระคุณมากครับที่รับฟังข่าวสารในช่วงเย็นครับเดี๋ยวจัดให้อีกยาวๆเลยนะฮะ